สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับครูติวคนดีคนเดิมแสนซนคนสวยกันอีกแล้ว ภาษาไทยวันนี้เสนอสระเปลี่ยนรูปและสระลดรูป วันนี้จะเป็นสระเปลี่ยนรูปสระอะไรนั้น มาดูกันเลยค่ะ สระเออ สระเออ เขียนเป็นสระเอ ขีด ออ่าง ขีดตัวนี้เขียนแทนพยัญชนะต้นนะคะ เรามาดูสระเออเปลี่ยนรูปกันดีกว่าค่ะ ขอ เออ เขอ สระเออ ไม่มีตัวสะกด เขียนได้ดังนี้นะคะ แต่เมื่อมีตัวสะกด จะกลายเป็น ขอ เออ นอ สระเออ จะออ่าง ตรงนี้นะคะ ออ่างตรงนี้นะคะ จะเปลี่ยนรูปเป็นสระอิ เราก็จะเขียนเป็นคำแบบนี้ค่ะ เขิน อีกหนึ่งครั้งนะคะ ขอ เออ นอ เขิน สระเออ เมื่อมีตัวสะกด ออ่าง จะเปลี่ยนรูปเป็นสระอิค่ะ เรามาฝึกอ่านคำสระเออที่มีตัวสะกดกันดีกว่าค่ะ คำแรกนะคะ ดอ เออ นอ เดิน ลอ เออ กอ เลิก บอ เออ กอ เบิก ปอ เออ ดอ เปิด นอกจาก4คำนี้แล้วนะคะ ยังมีคำสระเปลี่ยนรูปสระเอออีกเยอะแยะมากมายเลยในชีวิตประจำวัน นักเรียนคิดคำอื่นได้กันหรือเปล่านะ แต่อย่าลืมนะคะ สระเออ เมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนออ่างเป็นสระอิ หลังจากจบคลิปนี้ ครูอยากฝากนักเรียนไปเน้นย้ำซ้ำทวน ฝึกอ่านคำศัพท์และเขียนตัวหนังสือบ่อยๆนะคะ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วนักเรียนจะพบว่าภาษาไทยไม่ยากเลยค่ะ สำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้ว คุณครูขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ